การจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลหนึ่ง นางสาวนาตยา สิทธาพิทักษ์พงศ์ ครูประจำชั้น ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส โดยครูตาย หน่วยที่หก การอ่านพยัญชนะไทย เดี๋ยวเด็กๆไปอ่านพยัญชนะไทยตามคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านพยัญชนะไทยตัวที่หนึ่งกันเลยนะคะเด็กๆ อืม มาแล้ว คุณครูถือภาพอะไรอยู่คะ ภาพอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ภาพถอถุงนะคะ เราไปดูพยัญชนะตัวถอถุงกันเลยนะคะ มาแล้ว พยัญชนะอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะคะ ถอถุง อีกรอบนึงค่ะ ถอถุง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อ่า ที่คุณครูถืออยู่ภาพอะไรเอ่ยเด็กๆ ภาพอะไรคะ ภาพลิงใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูพยัญชนะลอลิงกันเลยค่ะ มาแล้ว พยัญชนะอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะคะ รอลิง อีกรอบหนึ่งค่ะ ลอลิง เก่งมากเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะเด็กๆ ภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรคะที่คุณครูถืออยู่ ภาพเสือใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูพยัญชนะตัวสอเสือกันเลย พยัญชนะตัวสอเสือ อ่านตามคุณครูนะคะ สอเสือ อีกรอบนึงค่ะ สอเสือ เก่งมากเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ รูปอะไรเอ่ย รูปอะไรคะ รูปเนนใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูพยัญชนะตัวนอเนนกันเลยนะคะเด็กๆ มาแล้วพยัญชนะตัว นอเนนอ่านตามคุณครูนะคะนอเนน อีกรอบนึงค่ะ นอเนน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆต่อไปค่ะ ภาพอะไรคะ รูปอะไรเอ่ย รูปต้นไม้ใช่ไหมคะเด็กๆใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูพยัญชนะ ตัว ชอ เชอ อ่านตามคุณครูค่ะชอเชอ อีกรอบนึงค่ะชอเชอ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆภาพอะไรเอ่ย ที่คุณครูถืออยู่ภาพอะไรคะ ภาพอะไรคะ ภาพผู้หญิงใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูพยัญชนะตัว ยอหญิงกันเลยนะคะ มาแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ ยอหญิง ยอหญิง อีกรอบนึงค่ะยอหญิง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเด็กๆคะ เดี๋ยวเราจะทบทวนการอ่านพยัญชนะไทยอีกรอบหนึ่งนะคะอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ถอถุง เก่งมากค่ะ ต่อต่อไปค่ะลอลิง เก่งมากค่ะต่อต่อไปค่ะ สอเสือ เก่งมากค่ะต่อต่อไปค่ะนอเนน เก่งมากค่ะต่อต่อไปค่ะ ชอเชอ เก่งมากค่ะต่อต่อไปค่ะ ยอหญิง เก่งมากค่ะเด็กๆวันนี้เด็กๆอ่านเก่งทุกคนเลยเด็กๆคะวันนี้อย่าลืมกลับไปทบทวนพยัญชนะไทยทั้งหกตัวที่คุณครูสอนนะคะ อย่าลืมอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะเด็กๆแล้วส่งคลิปการอ่านมาให้คุณครูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียนและขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือคุณครูเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะสู้ต่อไปนะคะเจอกันคลิปใหม่นะคะเด็กๆบ๊ายบาย